พระเอกดังยอมรับซื้อบ้านกับแฟนสาวแจงยังไม่ใช่เรือนหอ พระเอกดังไบร์ทนรภัทรยอมรับซื้อบ้านร่วมกับแฟนสาวแบ่งโซนชัดเจนตั้งใจทำเป็นโฮมออฟฟิศใช้ชื่อแฟนเป็นเจ้าของแจงยังไม่ใช่เรือนหอถ้าจุดนั้นต้องดีกว่านี้ ล่าสุดหนุ่มไบร์ทเปิดใจเรื่องนี้ว่า เรื่องซื้อบ้าน10 ล้านกับแฟน เป็นโฮมออฟฟิศมากกว่าแบ่งโซนชัดเจนว่าออฟฟิศฉันออฟฟิศเธอซื้อมาเพื่อทำงานโดยเฉพาะอยู่คอนโดก็ไม่พอ ก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมากด้วยถามว่าใช้เป็นชื่อแฟนเพราะอะไร ก็อยากแสดงความมั่นคงให้เขา ครับในอนาคตจะใช้เป็นเรือนหอไหม คงไม่ล่ะครับ ถ้าถึงจุดนั้นก็คงไปซื้อที่อื่นที่มันดีกว่านี้ อันนี้เป็นแค่ในหมู่บ้านจัดสรรธรรมดาแค่นั้นเองที่เราอยากรู้สึกขยายจากคอนโดขยับไปเป็นบ้านมันก็แค่นั้นเองครับ เรื่องข่าวดี คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ ผมคงต้องทำงานก่อนหาเงินก่อนตอนนี้ความรักแฮปปี้ดีมากๆครับ